ไกล ชาติเกิดเมืองนอน ลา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  อยู่ บน กว้าง ชาติไทยนั้นใหญ่ในบุรพา ดูของไทยใจจง อาไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส นี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง น้องชนชาติสองชาติไทย คงเถิดธงไทยรวมให้เด่นไกล จากเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ลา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  ลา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  เกิดเคียงบนแผ่นดินของ ชาติไทยนั้นใหญ่ในบุรพา
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงบ้านเกิดเมืองนอนนะฮะสุดยอดเลยทีเดียวครับ เป็นการแสดงจากน้องๆสถาบันปวริศิลป์ครับ โรงเรียนราชินีบูรณะ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย และสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ท่านผู้บริหาร
เก่งมากๆเลย
ปลื้มมากๆครับผม
ใช่แล้วค่ะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ครับคุณกวาง อ่าขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องๆพักผ่อนได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
และในลำดับนี้นะคะเพื่อที่จะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้มารับทราบว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่ครับ
แน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลยที่จะมาให้เกียรติในการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์นะคะต่อหน้าท่านประธานในพิธีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในตอนนี้ดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านอนุกูลปีแก้วค่ะท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เกียรติในการกล่าวรายงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุธศิลปอาชา ในนามของผู้จัด งานวันเด็กแห่งชาติในวันนี้ พร้อมด้วย เด็กและเยาวชนน้องๆทุกท่าน ต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ด้วยรัฐบาล